วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์นะครับ เดี๋ยวจะ สอนเทคนิคการเล่นนะครับ ตอนนี้คือ rank แบบคอนร้อยต้นเล่นยากจัด อันนี้พูดตรงๆนะ คอน100 200 300นี่คือตึงกันจัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีจะกำหลาบพวกวิญญาณคำสาปให้หมดแล้วว่ะทุกคนตอนนี้ คนตึงมันเยอะเกินว่ะ ได้เวลาเอาจริงว่ะ สวมเกราะก่อนครับตอนนี้นะ สวมเกราะก่อนช่วงนี้ โอเคฟอเรนติโนออกก็ซื้อดิรออะไรอ่ะ เอาสมุดเขียว เอาเรื่องเอาเรื่อง รอซอสอะไรครับ มีฟอเรโนสมุดเขียวต้นเกมก็เล่นดิครับ จะรออะไรทุกคน ถูกไหม เออ อย่าไปรอซอสอะไรมากมายทุกคน โอเค ก็ไปกันต่อครับ ตานี้ก็ชนะตาแรกนะ ผมบอกเลยนะ ตั้งแต่ผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะทุกคน เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ปุ๊บ ของดีเลยครับ ของแบบโอเคเลยอ่ะ ของมาเลยอ่ะตอนเนี้ย แบบมาสุดๆอ่ะ ตึมตั้มตึมตั้มเลยนะ โอ้ไวโอเลต2ดาวได้อยู่โอเคประมาณนี้ไปก่อนนะ ผมว่ายังไงเรามีไอ้ฟอเรโน่2ดาวเนี่ยมันภาษีดีอยู่แล้วล่ะ ไม่น่าจะแพ้ใครมากมายหรอกเอาจริง คิดว่าไม่น่าแพ้ใครส่งเบสนะครับ โอเค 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 โอเคฟอเรนติโน่เหรอ โอ้ตัวนี้ต้องล็อกไว้ว่ะทุกคน ไม่ล็อกไม่ได้ว่ะตัวเราจะเล่นตัวไหนก็ได้ แต่ตัวที่ต้องล็อกคือฟอเรนจำไว้เลยทุกคน เราจะไม่ล็อกตัวไหนก็ได้นะ แต่ตัวที่ต้องล็อกคือฟอเรนติโน่นะครับ ถ้าเราไม่ล็อกฟอเรนก็คือจบ แค่นั้นเอง โคตรแย่ครับตอนนี้ โอ เค ไม่เจอคนลงตัวแบบนี้หวานเจี๊ยบ แบบนี้หวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบ ไม่ลงเล่นไม่เจอคนลงตัวแบบนี้แม่งผมจะเลื่อนร้อยเอานะทุกคน เดี๋ยวรอดูครับว่ายังไง โอเคอันนี้ขึ้นเรื่องทีนึง มานี้แล้วกันนะสวย เฮ้ย โอเค โอ้ my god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  ตัดเลือดได้ไหมตัดเลือดได้เปล่า ถ้าตัดเลือดรู้เรื่องเลย โอเคได้มุมสติ๊ก เรื่อง สติ๊กสติ๊กโอเค ชึบ ชึบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บชึบ โอเค โอเคครับแบบนี้แหละโอเค ฟลอเรนติโนเปิดแทง โอเคประมาณนี้ไปก่อนนะทุกคนผมไม่รู้ว่าจะต้อง จัดตัวแบบไหนนะแต่ตอนนี้คิดว่าจัดตัวแบบนี้พอสู้บ้านอื่นได้อยู่ครับฟลอเรนติโนเปิดแทงแล้วก็บลาบลาบลานะ ไม่รู้ว่าฟลอเรนติโนผมจะ2หรือเปล่าไงแล้วก็เรามีสมุดเขียวด้วยชิ้นหนึ่ง เล่นคาเฟนี่ได้เล่นอายเตะได้อะไรได้บานบานบานเปิดเซเลอร์เทอร์นะทุกคน สามารถพัฒนาได้อะพูดกันอย่างนี้ดีกว่า โอเค งัด โอเค สวย โอเคครับ4ชนะต่อเนื่อง4ครั้ง โอ้ my god ชนะต่อเนื่อง4ครั้งว่ะทุกคน นี่คือสุดจริง เม็ดดิ โอ้ เอาแล้วของดีด้วยทุกคน ผมว่างานนี้เราจะได้แบบ เกมนี้แม่งมีโอกาสเลือดร้อยเนี่ยขอพูดเลยนะขอลั่นวาจาตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ลั่นวาจาเข้าใจปะ หายครับพี่น้อง มันติด สวย ยิง แทงสวย อุ้ยเรื่อยๆว่ะทุกคนตานี้ผมว่าตานี้เราเน้นเลือดร้อยไปเลยดีกว่าว่ะ ไม่ต้องเน้นอะไรมากมายแล้วเลือดร้อยไม่สำคัญว่ะตอนเนี้ย เรื่องนะตานี้ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะทุกคนแค่นี้ทุกคนน่าจะเข้าใจทุกอย่างแล้วนะ นี่นะครับตอนนี้มีโบเคนบ้านเดียวด้วยโอ้โห อยากเล่นเบต้านาคอสมากเลยอะตอนนี้จริงๆ อุ้ย เกือบตัวแล้วแบบ น่าเล่นจริงเบต้านาคอสนี่คือแบบ แม่งใช่อ่ะ พูดงี้แหละผมว่าแม่งใช่อ่ะตาเนี้ย แม่งใช่เลยจริงตาเนี้ย แม่ง งัด เลือดร้อยมันใช่เลือดร้อยมันใช่เลือดร้อยมันใช่ไปแล้วทุกคน อุ้ย มาแล้วครับตาเดี๋ยวบอกเลยว่าตานี้เป็นตาเลือดร้อยครั้งแรกของผมในชีวิต โอ้ my god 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 อุ้ยเฮียตัวเตออะไรมาหมดเลยว่ะทุกคนหาเบต้าใส่โบคงโบเคนโอ้โหเต็มเงี้ยงเต็ม เต็มเงี้ยงเต็มซัมเต็มซาเต็มโซเต็มเซเต็มโมเต็มเมเต็มบา โบเคนเจอแล้วด้วยดิไม่เจอซ้ำแล้วด้วยดิ เอาดิตาเนี้ยรู้เรื่องมาดิ ปล่อยจอยเลยผมว่าเลือดร้อยผมตาเนี้ยมีสิทธิ์ละ มีสิทธิ์ที่สุดแล้วครับตอนนี้ โอ้ my god แรง โอเคได้อยู่ โอเคฟอเรโน ชิปหายแล้ว เรียบร้อยจบปะ โอเคสวยงามเลือดร้อยยาวๆ ผมบอกเลยนะรอบ10ได้โบเคนคือไม่มีใครเอาผมอยู่อีกต่อไปแล้วตาเนี้ยจริงๆเลือดร้อยมันจะไปไหนวะทุกคน เชี่ยยังเอาเลยทุกคนตอนนี้ไม่อย่างตึงเลยนะรู้ปะเนี่ย ไม่อย่างตึงเลยจะบอกให้ คือแม่งตึงอ่ะตึงจัดๆอ่ะตึงสัสๆเลยดีกว่าตอนเนี้ยที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนเนี้ยนะมันโอ้โหมันตึงแบบ ตึงโป๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะเลยอ่ะโอ้
เอาละ ตอนนี้แม่งตั้ง7 ครั้ง เราต้องมีเปต้าเราต้องมีดวงตาว่ะเนี่ยเราต้องมีเผ่าดวงตามาเสริมหรือนาคอสเปิดลำบลาบลาบลาอะไรสักอย่างหนึ่งตอนเนี้ย ถ้าเราอยากจะให้แบบมันเลือดร้อยไปยาวๆได้อะมันจะต้องแบบตัวมันจะต้องแบบฟูกว่านี้ ให้มันแบบไหลอะ ดูชิ้นนี้ก่อนถ้าชิ้นนี้มันเป็นออฟมาใจนะมึงเอ้ยรู้เรื่องเลยอะหรือได้ตัดเลือดนะพังจริงๆ ถ้าได้ตัดเลือดเนี่ยพังเลยพังแบบปึ้งปังปึ้งปังเลยครับ ยากว่ะพอมันได้ของแบบนี้มันยาก ไฮยาเตะผมว่ามันก็ ยังแบบว่ายังแปลกๆสำหรับผมนะตอนนี้นะครับ มันไม่มีใครมีโบเคนอ่ะมันมีแค่บ้านนั้นแหละที่มีโบเคนแต่ว่ามันดึงฝั่งเดียว คือมันไม่มีความหมายอะไรกับผมอะตอนเนี้ยถ้าเกิดมันดึงผมจริงอะผมก็ยังแบบพอรับมือแม่งได้อยู่ไงนึกออกปะ มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นตอนเนี้ยอย่างเงี้ยเรารูดไปก็สวยแล้วปะ รูดไปก็โอเคละ ต้องอะไรมากมาย แทง เชียร์แล้วแพ้แล้วทุกคน โอ้ยเลือดร้อย เชี่ย แม่งเอ้ยรูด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  ไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบแตกไอ้สัตว์ ตัดเลือดโอ้โหเชี่ยเอาแล้วมึง เชี่ยเอ้ยดีนะแม่กูเก่งไอ้สัตว์เป็นแพ้แล้วเนี่ย เอาแล้วทุกคนไอ้เชี่ยเกือบแพ้ไอ้เชี่ยเอ้ย เชี่ย จัด นี้ โอ้ my god เลยอะพูดให้ฟังเลยโอ้ my god เลยอะตอนเนี้ย โอเค ว่าได้อยู่นะตอนนี้ได้อยู่นะตัน สวย อุ้ยผมเทเลยผมเทเงินเลยตาเนี้ยเฮียผมกะเอาเลือดร้อยเต็มที่เลยทุกคน เฮียห้ามพลาดเลยว่ะแม้แต่ทีเดียวเลยว่ะทุกคน เฮียนาคอสก็ออกเวรกรรมเฮียกิกซี่โอ้โหบานเบอร์เซเลอร์เธอละมึงเอ้ยทีนี้ ไงวะเนี่ยกู เดี๋ยวนะ เฮียงงๆหน่อยว่ะตานี้ แม่ก็จะงงๆนิดนึงนะตานี้นะ ไม่แบบไม่ รอบเนี้ย ลองไว้ก่อนแล้วกัน ผมว่าเลือดร้อยมันอยู่ข้างหน้าเราแหละตอนเนี้ยแต่ว่าเราจะคว้าถึงไหมก็ต้องรอดูอะ ตันสวยทุบสวย แทงลูดทีนึง วิ่งเข้าไปแทงทีเดียวจบเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบชนะต่อเนื่อง10 ทีอะทุกคนว่าไงอะ ตอนนี้ผมว่า เหี้ยใจผมมัน แม่งแบบว่ายังไงอะ นาคอสก็อยากเล่นอะแต่ของมันยังไม่พร้อมที่จะให้นาคอสแม่งลงไปสู่สนามตอนเนี้ย ไอ้บึก ก็หาคิตตี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเล่นไม่เก่ง ถ้าเกิดว่าเราบีดผมมันโหดจริงผมจะเล่นบีดเลยแต่ว่ามันมี element บ้านหนึ่งนาคอสเปิดลำบ้านใช่ไหม ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้าบีดเลยก็ยังไม่ค่อยโอเท่าไหร่ เนี่ยเจอบาร์ดี้ ดอกเดียวจบสวย สวย ตันจบเลยเรียบร้อย จบแล้วทุกคนต่อเนื่องยันรอบ14ว่าไงวะ โอ้เอาแล้วครับ ผมบอกเลยนะรอบนี้เข้าใกล้จุดพีคที่สุดของเราแล้ว เข้าใกล้แบบจุดพีคพีคพีคในพีคในพีคอีกทีหนึ่งอะตอนเนี้ย element สองบ้านเนี่ย แม่งบ้าปะเนี่ย แม่งบ้าปะเนี่ยโอ้โห element ชีวิตผมแม่งต้องมาเจออะไรแบบนี้มาทุกคน element แม่งเยอะชิบหายแต่แม่งให้ผมเล่น6 beat เนี่ยนะ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาขอรับจบเลยแล้วกันนะมา รับจบเองมา ได้เทตัวหนึ่งมา เดี๋ยวรับจบเอง จัดมาตอนนี้ มาหลอดเหรอมาหลอดก็น่าเล่นกันแต่สู้ยอนไม่ได้หรอกเอาจริงอะ คอยเหรอคอยก็น่าเล่นนะมาหลอด คอน่าเล่นกว่าได้ม้าด้วยโอ้โหจบเลยทีนี้ เสิร์ฟได้เทนมาอีกโอเคอ่ะ ตามใจวัยรุ่นหน่อยเอา โอเคก็ม้าสมุดถูกป่ะ ม้าสมุด ไม่ใส่เทล โอสติ๊กใส่ม้าแล้วกันครับคิดว่าม้าน่าจะพอได้อยู่ กำลังคิดอยู่ว่าจะเทขึ้น9เลยไหมหรือแบบเล่นม้าไปก่อนอะไรแบบนี้อ่ะก็ ผมว่าเราเล่นประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็ม้ารับฟอเรน นี่มารับลา ประมาณนี้แล้วกันครับ มารับฟอเรนน่าจะโอเค โอเค ถือว่าเป็นการวางตัวที่โอเคนะครับมารับฟอเรนติโน่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะทุกคน ก็ถือว่าไปต่อแบบได้ง่ายๆนะอันนี้โอเค แต่ว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดเราเจอบ้านช้างอ่ะแล้วเราคือบ้านช้างอ่ะมันโหดเว้ยเราจะสู้เขาอ่ะผมว่าเราอ่ะต้องเล่นเทรนเนี่ยสู้ได้เลยโอเคเลย อันนี้เราเจอบ้านอะไรอ่ะโซ1195ใช่ป่ะผมจะต้องแบบจัดตัวแบบไม่ให้โดนฝ่ายตรงข้ามอ่ะหนักๆผมต้องแบบ ถ้าเจอบ้านยอนผมอาจจะแพ้เพราะว่าเทลผมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนี่ย จบแค่นั้นเอง จบเลยอันนี้เรียบร้อยนะทุกคนดูนะ วันนี้รู้เรื่องเลยทีเดียวรู้เรื่องเลยตอนนี้จริงๆ เรียบร้อยเลย พอเราได้เทรนมารู้เรื่องจริงๆ ปัง วิ ปัง วิมาดิเป็นไงดิเป็นไงพอเทรน2เป็นไงทุกคน เชี่ยอย่างตึงผมบอกได้เลย ซื้อเทลตัวนึงด้วยนี่เก๋า จัดจัดเก๋าจัดจัดนะบอกเลย ไม่กอดแล้วโอ้ my god แล้วตานี้แม่งนาคอส2อีกเหรอ โอ้แล้วยิ่งเจอเนี่ยเจอบ้านเนี่ยผมว่าถ้าเราเล่นนาคอสเอาไหวแต่เราเล่นเทลอ่ะอาจจะไม่ไหวอาจจะเฉยๆนะ นี่ก็บ้านนี้ก็ไม่ดีเราต้องหาตัวมาจริงๆเราต้องหาตัวมาปิดตรงนี้ตัวหนึ่งไม่ให้เทนแม่งโดนฟอเรนติโนแทงไม่งั้นเราสู้ไม่ได้เว้ย ยังไงเราต้องเหลือไว้ตัวหนึ่งอ่ะทุกคน จากที่ผมดูตอนเนี้ยก็ โอเคประมาณนี้ น่าจะโซกูดเลย ทีเดียวหายทีเดียวหายว่าไงวะทุกคนเทสศาสตร์ทีเดียวอ่ะ เฮีย โอ้ my god เลือดร้อยผมโคตรตื่นเต้นเลยว่ะทุกคน ชวิง มีฟอร์เรนตรงนี้ตัวหนึ่ง ไปด่วนว่ามีใครแบบ เอานาคอสมาลำส่งเดชผมหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ โอเค นาคอสมันจะโดดมาฝั่งนี้ใช่ไหมไอตัวนี้โบกมาแทงเทน ไม่โดนเทนสาดทีเดียวตายหายหมดนะดูนะดูนะ ปัง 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 อุ้ยเฮียเทนโคตรแรงไอสัตว์ทำเล่นไปทุกคนเทน ปังเกสกะเกสกะ เฮียเลือดร้อยจะไปไหนวะบอกผมดิทุกคนเลือดร้อยผมจะไปไหนวะตาเนี้ย เกสกะเกสกะเทนโชเกสกะเทนโช นี่ก็น่าเล่นเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิด ลงม้าไปเนี่ย สู้ได้ไหมหรือจริงๆแล้วผมควรเอาเทลออกแล้วเล่นเป็นนาคอสไปลำหลังดีวะ ถ้าเจอบ้านฟอร์ซับมาเล่นนาคอสไปลำก็โอเคแต่เจอบ้านยอนอ่ะผมว่ารอบ้านยอนแตกใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยเล่นเป็นแบบเอาเทลออกแล้วเล่นเป็นเปต้านาคอสไปลำหลังอ่ะเล่นม้าอะไรอย่างเงี้ยพอสู้ได้อยู่ ถ้าเล่นเทลอ่ะแล้วเจอบ้าน element อ่ะผมว่าเราแพ้แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าสถานการณ์เป็นไงนะครับต้องดูก่อนว่าสถานการณ์ภาพรวมมันดีร้ายยังไงเราถึงจะปรับรูปเกมได้นะตอนนี้นะครับ โอ้ยได้บักเลย โอเคตึงไปอีกกว่าทุกคนตอนนี้ กิกซี่ตัว โอ้โหได้บัตรอีก โอ้โหไม่กอดละมึงทีนี้ยังไงอะทุกคนจบยังแบบนี้ น่าจะ game over นะแบบนี้นะ น่าจะเรียบร้อยนะเนี่ยตอนเนี้ยผมว่าน่าจะรู้เรื่องเลยอะ เกมเนี้ย โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยขายบั๊ก โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับเลือดร้อยเลือดร้อยจะไปไหน เอาแล้วทุกคน ผมเอาว่าเลือดร้อยแม่งไม่หายไปไหนแล้วล่ะตาเนี้ยจริงๆ เชี่ยมันเอาจัดเลยเนี่ยตาเนี้ย เฮ้ยมีคนเอาบ้านผมลงเหรอ ไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มีใครเอาบ้านผมลงแล้วตอนนี้เลือดร้อยแม่งนิ่งเลยครับตอนนี้นิ่งเลย นิ่งเลยตอนนี้นิ่งเลยเลือดร้อยโอ้โหเกมนี้แม่งมาแบบสายฟ้าแลบกว่าทุกคน มาดิครับ ทอยดิครับ นี่ละมึงเอ้ย เกมแม่งก็มีทอยไอ้นั่นก็มีทอยอีกโอ้โห เอ้ยตอนนี้ แบบนี้หงไฟหงเลย กอดไมเฟรด C2 ผมติ๊กหน่อยนะครับพี่โอเค ตอนนี้ เรียบร้อยรออะไรอ่ะ โอ้ my god เรียบร้อยดิรออะไรอะครับทุกคน เรียบร้อยดิ รอซอสอะไรอ่ะตาเนี้ย โอ้เรียบร้อยดิหมาแตกดิรออะไรอ่ะ เรียบร้อยไม่ตายก็เลยไม่โตผมบอกแค่นี้แหละ อะไรอะไรเลือดร้อยเลือดร้อยนะบอกก่อน แค่นั้นแหละจบ แม่งทำให้เรื่องมันจะทำให้เรื่องผมยากขึ้นว่ะทุกคนว่าไงวะ เรื่องง่ายๆอ่ะเกือบจะยากขึ้นแล้วอ่ะเมื่อกี้ ว่าแม่งก็ออกไม่หยุดเลยว่ะ หรือว่าเปต้านาคอสต้องเข้าแล้ววะทุกคน ผมว่าต้องเล่นเปต้านาคอสว่ะเล่นเทลไม่น่ารอดเฮ้ยแต่บ้านนี้ไม่มีโบเคนนี่หว่า ไม่มีโบเคนก็โอเค ไม่มีโบเคนก็ใช้ได้เลย ไม่เอาเปต้ามาเป่าเหลี่ยมดิ โอเคประมาณนี้แหละ โอเคเทนศาสตร์ทีนึง เทนศาสตร์ก่อนเทนสวยแค่นั้นแหละจบ สวย สวยดิสวยดิรออะไรอ่ะ โดดโอเค โอ้ทุกคนผมต้องหาไกอาให้เทลหน่อยว่ะเทลแม่งไม่มีไกอาว่ะเลือดร้อยผมอีกนิดเดียวเองอะ โอเคครับผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมจะเล่นเทลรับจบหรือแบบผมจะหาวิธีไหนมาแบบ แต่เทลแม่ง เทลเชี่ยเทลแม่งออกเยอะจริงทุกคนเอาแล้วไง เริ่มผิดปกติ เอาละเกมนี้แม่งเอาละเอาเลยแหละตอนนี้ไม่เอาจริงละ เกมนี้ไม่เอาจริงนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเราแบบ ไม่ต้องทำอะไรมากมายทุกคน วางตัวให้แบบโอเคก็พอ วางตัวให้โอเคก็พอสาด มา ล้มไป แค่นั้นแหละไม่ต้องทำอะไรมากมายทุกคนเลือดร้อยจะไปไหนวะขอขั้นคลิปตีหนึ่งเว้ย อุ้ย เกมนี้แอบตึงจริง โอเค โล โอ้โหไม่ไหวว่ะเกมนี้แม่งโคตรตึงแม่งโคตรตึงแม่งโคตรตึงตานี้แม่งโคตรตึง ก่อน เดี๋ยวเราดูของตานี้ก่อนว่าเราได้อะไรแต่ที่ผมรู้คือเทลผมว่าจะ3ดาวเหมือนกันครับ คือที่เราต้องทำตอนเนี้ย คือเราทำไงก็ได้อะให้เปต้าเขาอะไม่เป่าโดนม้าเราหรือแบบหาไตเกิดให้ม้าบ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 าอะไรแบบเนี้ยน่าจะพอได้อยู่ครับ เอ้ย โมเยอะไปหน่อยแม่งเสลดเต็มคอเลยว่ะทุกคน จะได้เลือดร้อยทั้งทีแล้ว ขอปิดเกมแบบสวยๆแล้วกันนะตาเนี้ย โอเคคนต้องหาตัว3ดาวอุ้ยเหี้ยเดี๋ยว มันคอยอย่างเดียวว่าจะ เก่งแต่ไม่มี damage เก่งแต่ไม่มี damage เดี๋ยวรอดูคน จะรอดูว่าเขาขยับไหมถ้าเขาขยับผมก็ค่อยขยับแต่ถ้าเขาปล่อยจอยผมก็ปล่อยจอยตอนนี้ แค่นั้นแหละจบชนะแล้วตอนนี้ easy game ปัง ปัง โอ้ ปัง เอาดิ
ปังจบแล้วอันนี้ easy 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 วู้เลือดร้อยไว้ สักที ว้าว แม่งอย่างเอาว่ะทุกคนโอเคครับตานี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระทืบ subscribe ผมด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับแม่งเลือดร้อยสักทีเค จบ